สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนางอีกแล้วนะคะ ที่ SOMYONG CARCENTER อุดร วันนี้น้องนางจะพามาชมในส่วนของรถนะคะ Toyota นะคะ Hilux Vigo Champ บอกเลยว่าคันนี้มาพร้อมกับแม็กแต่งท่อแต่งใครไม่อยากพลาดนะคะ รถสวยๆนะคะ พร้อมแต่งให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ต้องรีบมาจับมาจองเลย เดี๋ยวน้องนางขอแจ้งรายละเอียดน้องก่อนนะคะสำหรับคันนี้เป็นนะคะน้อง Toyota Hilux Vigo Prerunner นะคะ 2.5 แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาน้องเพียงแค่ 419,000 บาท ค่างวดอยู่เพียง 8,000 เท่านั้น แล้วก็มีแถมรับประกันเครื่องเกียร์ระบบเบรก ABS ให้นาน 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร แล้วก็แถมประกันชั้น 1 ให้อีก 1 ปีเต็มนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนต่อพรบให้ด้วย ใครไม่อยากพลาดนาทีทองแบบนี้ต้องรีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของเลยนะคะ เปิดตัวน้องนิดนึงนะคะ น้องเป็นหน้าของวีโก้แชมป์ก็จะมีจมูกนะคะ นี่เลยก็คือตัวไฮไลท์ของเขาก็คือมีจมูกแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกแล้วเรียบร้อย กระจังหน้าโครเมียมหล่อๆเท่ๆไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องนางขออนุญาตมาดูในฝั่งนี้บ้างนะคะ ขออนุญาตซูมแม็กให้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะ หล่อๆไปเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินใส่เพิ่มเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปก็คือพร้อมใช้งานเลย มาพร้อมกับเขาเรียกว่านะคะ เขาเรียกว่าตัวครอบอะค่ะ ที่ว่าเราเวลาเราใส่แม็กแต่งนะคะเราจะยื่นตัวนี้ทำการใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะถูกโบกนะคะ เป็นตัวนะคะ VNT Turbo ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้ไปเลยแล้วก็น้องเป็น Open Cab เปิดแคปได้นะคะ ภายในกว้างขวางมากๆ นี่นะคะ เปิดให้กว้างๆกันไปเลยนะคะ ภายในกว้างขวาง ภายในจะเป็นโทนสี เขาเรียกว่า สีคอนโซลสีเทานะคะแล้วก็เบาะผ้าสีครีมนะคะ ตัดกันลงตัว บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆสำหรับคันนี้เนาะ เป็น Open Cab เปิดแคปได้ใครมองหารถนะคะ Toyota นะคะ Vigo อยู่ต้องรีบมาจับมาจองนะคะสำหรับตัว Vigo Champ นี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ยอดนิยมมากๆ มาต่อกันที่ด้านหลังบ้างก็จะมีสติกเกอร์นะคะ Prerunner ติดอยู่ เราก็มีในส่วนของกันชนหลังให้กับทางลูกค้าไปเลย มีสติ๊กเขาเรียกว่าสติกเกอร์เนาะเขาเรียกว่า ตัวนี้ของ Vigo Champ นะคะไปเลยแล้วก็ขออนุญาตนะคะซูมข้างล่างนิดนึงนะคะมียางอะไหล่มาให้พร้อมนะคะ ตัวยางอะไหล่น้องนางก็จะมีการเช็คให้อีกรอบก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะคะแหนบเดิมโช้คเดิมนะคะจากโรงงานแบบนี้ช่วงล่างมีการเช็คนะคะผ้าเบรกมีการเช็คให้นะคะมีการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะก่อนส่งมอบนะคะบอกเลยว่าลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเนาะเดี๋ยวยังไงนะคะน้องนางจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ มาต่อกันที่ในส่วนของนะคะห้องเครื่องกันบ้างนะคะจะมีกล่องระบบเบรก ABS มาให้ลูกค้านะคะเป็นการเบรกกระชั้นชิดตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นเครื่อง 2,500 ซีซีนะคะเป็นเครื่องประหยัดพลังงานแล้วก็เป็นเครื่องที่ลูกค้านิยมกันมากๆนะคะแผ่นกันความร้อนเดิมจากโรงงานนะคะยังอยู่ครบนะคะแล้วก็มีแผ่นเพจแผ่นมอก.สามารถตรวจสอบได้เลยนะคะใครมองหารถวีโก้แชมป์ Prerunner อยู่นะคะมาแล้วนะคะมาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยเดี๋ยวน้องนางแจ้งรายละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับน้อง Toyota Hilux Vigo Champ นะคะ 2.5 ตัว E แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นรถปีคศ 2556 ราคาอยู่ที่ 419,000 บาท ค่างวดอยู่ 8,000 เท่านั้น แล้วก็มีแถมรับประกันเครื่องเกียร์ระบบเบรก ABS ให้นานถึง 2 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร มีแถมประกันชั้น 1 ให้อีก 1 ปี ฟรีค่าจัดค่าโอนนะคะต่อพรบภาษีให้กับทางลูกค้าด้วยลูกค้าอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนนะคะฝากทำสัญญาได้ฟรีส่งรถทั่วประเทศนะคะเราก็ใครอยากได้นะคะโปรคูณทุนจัดได้นะคะเราก็ โปรโมชั่นของเรานะคะก็คือ เขาเรียกว่าจอง99 บาทเนาะ จัดสัญญาฟรีเลยแล้วก็อยากออกรถ0 บาทก็จัดได้นะคะได้มีหลากหลายโปรโมชั่นมากๆนะคะรวมถึงโปร 0% 12 เดือนเราก็มีนะคะใครอยากได้อยากโดนอยากจับอยากจองมาได้เลยแล้วก็น้องนางขอแจ้งเบอร์โทรนิดนึงนะคะ 092-012-3950 หรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยใครไม่อยากพลาดคลิปนะคะต่อไปรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องนางด้วยนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ